สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่านคะ ขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ด้วยค่ะ เพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวย และท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ ชาวลัคนาและชาวราศีพฤษภทุกท่านคะเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเดือนที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงและการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะส่งผลดีต่อตัวท่านไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ มีข่าวดีมีโชคมีลาภเข้าหา ท่านใดที่ผ่านมาค่อนข้างเหน็ดเหนื่อยงานติดขัด เงินขาดมือขยันนะคะ แต่ว่าโดนผู้หลักผู้ใหญ่มองข้าม โดนเด็กเส้นเด็กนายตัดหน้า แต่ นับจากเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปถึงทีของท่านแล้วนะคะ เมฆหมอกที่เคยบดบังจะจางหาย ความสว่างสดใสจะเข้ามาแทน ถ้ารอคอยสิ่งใดจะสมหวัง มีเสน่ห์ปากหวาน พูดจาเป็นเงินเป็นทอง ดวงชะตาแข็งแกร่งมาก อะไรจะเกิดขึ้นกับท่านบ้าง มารับฟังกันได้เลยนะคะ แน่นอนค่ะ คลิปนี้จะบอกการงาน การเงิน โชคลาภความรักให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตอวยพรวันเกิดให้กับทุกท่านที่เกิดในเดือนพฤษภาคมนะคะ วันเกิดปีนี้ขอให้ท่านเหมือนเกิดใหม่พ้นทุกข์พ้นภัยค่ะ หายเจ็บหายป่วย เจริญก้าวหน้าร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรง แบมือออกไปก็ขอให้ได้เงินได้ทอง ทำอะไรขอให้ราบรื่นสำเร็จง่ายๆ อย่าได้มีอุปสรรคเข้ามาขัดขวางนะคะ สุขสันต์วันเกิดค่ะ เอาล่ะ มาฟังการงานของท่านก่อนนะคะ เป็นอันดับแรก การงานของท่านในเดือนนี้นะคะ การงานของชาวลัคนาและชาวราศีพฤษภเดือนนี้ เป็นเดือนที่งานของท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ งานจะเข้ามาเพิ่มไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตาม หรืออาชีพอะไรก็ตาม ท่านจะมีความรู้สึกว่าท่านไม่ค่อยได้อยู่เฉยๆ งานเข้ามาเพิ่มมีอะไรให้ทำอยู่ตลอดเวลา บางท่านจะต้องรับผิดชอบอะไรที่หลากหลายในเวลาเดียวกัน หน้าที่การงานมีการขยับปรับเปลี่ยน บางท่านได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ย้ายแผนกย้ายส่วนย้ายฝ่ายจะได้ทำงานที่ท่านอยากจะทำ ได้ทำโปรเจกต์ที่อยากทำ และท่านจะได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง บางท่านได้งานใหม่ ได้เพื่อนร่วมงานใหม่ ได้ร่วมงานกับหัวหน้าคนใหม่ทีมงานใหม่ๆ คนเก่าจะหายหน้าหายตาไปนะคะ คือพูดง่ายๆมีข่าวดีเกี่ยวกับงานเข้ามาตัวท่านเองก็เก่งไม่เกี่ยงงาน ท่านใดที่รับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำ งานพิเศษของท่านจะเข้ามาเพิ่ม เตรียมตัวรับมือได้เลยค่ะ มีงานเข้ามาเพิ่มแน่นอนนะคะ และมีคนคอยช่วยเหลือ มีคนเข้ามาให้โอกาส ท่านจะได้รับโอกาสดีๆ หรือว่ามีช่องทางใหม่ๆ ในการทำงานขยับขยายธุรกิจร้านค้า ถ้าตั้งใจที่จะนำเงินไปทำอะไรก็ตามจะได้ทำ ถ้าตั้งใจจะขยับขยายหรือว่าอยากจะลงทุนก็จะได้ทำ นะคะ ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายมีโอกาสได้ออเดอร์เพิ่ม มีโอกาสได้ออเดอร์ที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ อาจจะได้จากลูกค้ารายเก่าๆ เพราะว่าลูกค้าจะนิยมชมชอบ สินค้าบางอย่างจะสร้างชื่อเสียงให้กับตัวของมันเอง อย่าอยู่นิ่งๆจากโปรโมชั่น ลดได้ลด แถมได้แถม ให้ท่านหาไอเดียที่แปลกๆ ไอเดียที่เข้ากับยุคสมัยนี้ มาช่วยกระตุ้นยอดขายเรื่อยๆ แนะนำนะคะ ชาวลัคนาและชาวราศีพฤษภ เดือนนี้คำพูดคำจาของท่านโดดเด่น อยากพูดคุยเรื่องสำคัญสำคัญ ให้ท่านรีบเข้าไปพูดคุยได้เลย อยากอยากจะจัดการด้านเอกสาร ยื่นเอกสาร ก็ให้ท่านนั้นรีบลงมือทำซักซ้อมคำพูดวางแผนให้ดีๆ ดูเอกสารให้ดีๆ เข้าไปพูดคุยยื่นเอกสาร แต่สิ่งที่ท่านจะต้องระวังและอย่าประมาทเด็ดขาดนะคะ ให้ท่านระมัดระวังคำพูดที่ไม่ดี จะโพสต์อะไรให้ระวังคิดก่อนพูด และโพสต์ทุกครั้ง ท่านจะได้ไม่เดือดร้อน แต่หากท่านพูดแต่เรื่องดีๆ โพสต์สิ่งดีๆ โพสต์เกี่ยวกับงานของท่าน นะคะ โพสต์แต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ พูดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ จะส่งผลดีกับตัวท่าน โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ ค้าขายผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ ติดต่อคนอื่นๆผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ก็ได้ จะโดดเด่นเป็นพิเศษ จะทำอะไรอย่าบอกใคร ระวังโปรเจกต์ของท่านจะโดนขโมย อย่าเชื่อใจคนง่าย ระวังมีคนแอบแทงข้างหลังนะคะ ต่อหน้าลับหลัง ไม่เหมือนกัน ต่อหน้าทำดีสารพัด แต่พอลับหลังอุ๊ยกลับเป็นอีกคนนึง ท่านจะได้เห็นท่าแท้ของใครบางคน มีคนเข้ามายั่วยุอารมณ์หรือพูดจาให้ท่านนั้นหงุดหงิดพูดไม่เข้าหู ฉะนั้นควบคุมอารมณ์ให้ได้ปิดวาจาได้ ให้ปิดวาจาไม่ต้องบ่นไม่ต้องเถียงไม่ต้องพูดนะคะ ห้ามสวนเด็ดขาด อย่าสวนนะคะ อย่าทะเลาะ อย่าปะทะคารม จะส่งผลดีกับท่านมากกว่า เพราะเขาไม่สามารถทำอะไรท่านได้ อย่าประมาทให้รอบคอบและรัดกุมกับทุกเรื่อง เพราะ ท่านทำงานเก่งแต่ขาดความรอบคอบคิดแล้วทำเลยหรือว่าปากไวมากแก้ไขกับปัญหาเก่งนะคะเหมาะแก่การจัดการเรื่องบ้านรถที่ดินและทรัพย์สินมีข่าวดีๆจากการแก้ไขกับปัญหาแต่ให้ระวังคำพูดและการตัดสินใจจะทำอะไรก็อย่ารวดเร็วมากนักอย่าคิดเร็วทำเร็วมันจะส่งผลเสียให้คิดให้ดีๆถ้าไม่มีความมั่นใจก็ให้หาคนช่วยคิดช่วยตัดสินใจโดยเฉพาะเรื่องสำคัญสำคัญนะคะ โดยภาพรวมการงานมีการเปลี่ยนแปลงและงานดีขึ้นราบรื่นลื่นไหลมากขึ้นค่ะเอาละมาที่การเงินของท่านกันบ้างนะคะการเงินของท่านเป็นเดือนที่เงินของท่านนั้นเข้ามาดีเพราะท่านหาเงินเก่งมีดวงได้เงินพิเศษ มีคนช่วยเหลือเรื่องการเงินวาจาเด่นมีดวงได้เงินจากการแก้ไขปัญหามีดวงได้เงินจากการใช้คำพูดมีคนในครอบครัวช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายมีข่าวดีๆเข้ามานะคะ บ้านรถที่ดินอสังหาจะนำข่าวดีมาให้ หากท่านตั้งใจที่จะขายสิ่งของขายของส่วนตัวของสะสมของเก่า ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนจะสำเร็จแต่ท่านจะต้องพยายามมากหน่อยโพสต์เยอะๆถ้ามีคนรู้จักให้เขาช่วยโพสต์ช่วยบอกต่ออีกช่องทางนะคะถ้าตั้งใจที่จะซื้ออะไรจะได้ซื้อมีดวงได้ของชิ้นใหม่ๆเข้ามาในบ้าน ค่าใช้จ่ายยังคงเกี่ยวพันกับเรื่องราวภายในบ้านและบริวารคนรอบข้าง มีดวงได้ใช้จ่ายเงินไปกับรถและบ้านมีรายจ่ายแบบด่วนๆปุบปับฉับพลัน แบบไม่ทันตั้งตัวเข้ามาแต่ว่าโดยภาพรวมถือว่าท่านหมุนเงินได้อย่าประมาทเรื่องเงินก็พอให้ระวังการช่วยเหลือคนอื่นให้มากๆอย่าหูเบาอย่าใจอ่อนขี้สงสารเพราะมีคนจ้องเอารัดเอาเปรียบระวังคนผิดนัดผิดคำพูดระวังโดนหลอกโดนโกงถามว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ไหมเสี่ยงได้นะคะแต่ว่าอย่าเสี่ยงเยอะเพราะว่าโชคลาภตรงนี้มีแต่ไม่มากและไม่ค่อยจะโดดเด่น การเงินของท่านมักจะมาจากตัวท่านเองโชคลาภมาจากตัวเองลงมือทำแล้วมักจะสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือแม้แต่การแก้ไขปัญหาการติดต่อสื่อสารการยื่นเอกสารจะสำเร็จมีอุปสรรคติดขัดไหมมีตามปกติมีอยู่แล้วนะคะแต่ทุกๆปัญหามีทางแก้ทางออกเสมอมีเรื่องให้คิดนะคะยังเป็นเดือนที่ท่านทำงานไปคิดไปคิดเรื่องส่วนตัวคิดเรื่องงานหรือคิดวางแผนที่จะทำอะไรบางอย่าง แนะนำนะคะไม่ต้องคิดมาก พยายามปล่อยวางบ้างสวดมนต์บ่อยๆฝึกนั่งสมาธิได้จะเป็นการดีที่สุดความรักคนโสดหากท่านเปิดใจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาแน่นอน เป็นคนที่อาจจะมาจากงานมาจากการเดินทางทั้งเดินทางท่องเที่ยวหรือว่าเดินทางไปติดต่อเรื่องต่างๆนะคะ แต่ไม่อยากให้ท่านใจร้อนให้ค่อยๆดูใจกันไปก่อน เพราะถ้าไม่ใช่อีกไม่นานเขาจะเปิดเผยธาตุแท้และตัวตนออกมานะคะ ยังไงก็อยากให้ท่านระมัดระวังเรื่องการคบหาคนใหม่ๆนิดนึง คบได้พูดคุยได้ แต่อย่าใจร้อนสำหรับท่านใดที่มีครอบครัวแล้วชีวิตคู่ เป็นเดือนที่ท่านนั้นค่อนข้างที่จะโดดเด่นช่วยเหลือเกื้อกูลกันดี หากติดขัดมีปัญหา คู่ครองจะเป็นที่พึ่งของท่าน จะได้ตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญบางอย่างร่วมกันด้วย สุขภาพ หากที่ผ่านมาท่านป่วยไข้ไม่สบายนะคะ เดือนนี้จะค่อยๆหายดี และสุขภาพจะกลับมาแข็งแรง แต่ ยังคง มีดวงป่วยไข้ไม่สบายนะคะ ยังไงก็ ทางแก้นะ ดูแลสุขภาพไปด้วย พักผ่อนให้เพียงพอ หาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายบ้าง ไม่ต้องคิดมากนะคะ สวดมนต์นั่งสมาธิอย่างที่แนะนำเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้น เพราะว่าเรื่องราวเหล่านี้จะสามารถช่วยท่านได้เยอะนะคะ การสวดมนต์สำหรับท่านบางครั้งจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวท่าน เพราะว่าท่านนั้นเป็นคนที่มี เทวดาปกปักรักษา สิ่งที่ท่านเคารพนับถือคอยคุ้มครองนะคะ สวดมนต์บ่อยๆนะ ทำดีกับบิดามารดาช่วยเหลือท่าน หรือทำยังไงก็ได้ให้ท่านสบายอกสบายใจ อย่านำความเดือดร้อนไปให้ท่านนะคะ พยายามคิดบวกเข้าไว้ ไม่ต้องคิดมากค่ะ อะไรที่ผ่านมาแล้วปล่อยให้มันผ่านไป ไม่ต้องเป็นห่วงใคร มากจนเกินไปนะคะ เพราะท่านบางครั้งดูภายนอกเหมือนคนไม่ค่อยจะคิดมาก แต่ภายในเดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านนั้นจะใช้ความคิดอยู่ตลอดเวลา ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าท่านเริ่มมองหาอะไรใหม่ๆ อยากจะทำอะไรใหม่ๆดูบ้างนะคะ อยากจะให้ ชีวิตที่เป็นอยู่นี้หมดไป อยากจะให้สิ่งใหม่ๆเข้ามา อยากให้ชีวิตดีกว่าเดิม อยากจะให้คนในครอบครัวบุตรหลานคู่ครองนะคะ กินอิ่มนอนหลับ มีความสุขมากกว่านี้ ท่านจะคิดเพื่อคนอื่นมากกว่าคิดด้วยเรื่องของตัวเอง คิดวางแผนบางสิ่งบางอย่างด้วย ฉะนั้นไม่ต้องคิดมากค่ะ คิดทีละเรื่องก็พอนะคะ ขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีพฤษภทุกท่านโชคดีมีความสุข กราบขอบพระคุณทุกทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ